โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Heroes of Newerth หรือว่าเกมฮอนอย่างเช่นเคยกับโหมด Mid War หรือว่านั่นแหละโหมด Mid War เกมโหมดซีรีส์ Mid Whale นั่นเองที่ห่างหายกันไม่นาน จากนานเอ้ยเลยยังไงโอ้โหมังกรมันหลับรัวๆเลยว่ะอ่ะแล้วด็อกเตอร์บุกมังกรเลยยังไงเอาว่ะเอาว่ะ โอเคฆ่าได้อีกหนึ่งตัวมังกรต้องไปอยู่บนเพิงมังกรฆ่าได้หรือเปล่าโอ้โห แต่เราได้บัตรลัดมาจัดอีกฝ่ายโดนมังกรฆ่ารัวๆเอาแล้วที่เรามีเอ็มผ่านหลุดไปด้วย โอ้โหเหลืออาเทเซอยู่ข้างในตัวเดียวอ่ะ ผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียว
อุ้ย
ไปฆ่ามันดิ ลุย อ้าวตายแล้วนี่หว่าอาเทเซียตายแล้ว
แต่เดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนเห็นวิสเล ตันว่าวเหรอ
ตะกี้กำลังคู่ในมันลืมกดเปิดคลิปมันไม่ได้กดอัดคลิป
ฮะ อ๋อ อ๋อแล้วไป
แล้วกว่า up skill กว่าจะ
แล้วไป
skill มันก็ทันที่ไหนล่ะ
แล้วไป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  ดูว่าอะไร
แล้ว up skill แล้วก็ตันทันทีเลยมันก็ไม่โดนมันไม่เห็นแปลกเลยปะวะ
อ๋อจ้า
โอ้รำคาญว่ะไอ้มังกรเนี่ยดูดิแล้วมันจะ
อุ้ย
skill รัวๆเวลามันจะ skill มันจะ skill รัวๆดิไอ้ไฟ หาเหวเนี่ย
ไปบรรลัยกัน
โอ้โหมาหมดแล้วปล่อยตาย skill ดิเนี่ยทีมแบบนี้มันไม่ skill ไง
เออว่ะ
มันต้อง skill แล้วปล่อยอยู่ในไฟตายปล่อยตาย
เออเขาตายไปยังเอายังยัง
ให้มังกรฆ่า
เอ้ยตายแล้ว
แล้วคืออะไรคือมันมา 5ตัวทั้งทีมอยู่ตรงกลางว่างๆและทีมเรามา3ตัวแล้วก็หลุดไป 1
ใจเกินไปเปล่าวะ เขาคิดว่าเขาเล่นวิสเลเมื่อกี้แม่ง
เอาเหรอ
เออ
คือ ทีมไหนที่มันคุมมังกรได้มันได้เปรียบโคตรๆอ่ะเฮ้ยมีคนอยู่ข้างในว่ะ
ได้เปรียบดีแต่มันก็ แลกมาซึ่งด้วยชีวิต
เฮ้ย โอ้โหไม่ทัน
อ่อนว่ะ
หัวหน้ารำคาญไฟมันมากอ่ะ คือไฟมันมาทีมันมาตลอดต้องปล่อยตายแล้วว่ะมันจะเข้ามาแล้ว
อุ๊ย
มันจะเข้ามาแล้ว
ทำไมเราถึงเอาสมบัติไม่ได้ตลอดเลยวะ
เฮ้ย กดตัว H ดิกดคลิกขวาแล้วกด H ดิ เอ้ยอยากตายว่ะขอตายหน่อยเถอะบ๊ายบาย แล้วทีมเราเอ้ยมาแล้วเอโรเนียเข้ามาแล้วเร็ว
ตายไปยังไงอ่ะนั่นอะ
อันนี้สกอร์10-10แต่ประเด็นคือมังกรมันฆ่าหมดอ่ะ
อะไร
เฮ้ย Pyromancer ว่ะตรงกลางมีรองเท้าโอ้โห อาเดเซียมันก็มาเอาอีกเร็วดิ
เฮ้ย
โบกมันดิ
เอาชิบหายขนาด
เอา ฆ่ามันดิจะตายอยู่แล้วเนี่ยเอา
เดี๋ยวสิก็มันไม่ทันนะ
เร็วอีกทีเดียวจะตายแล้ว เก็บตังค์ต่อแล้วกัน
<laughs>
มันรอดไปได้ไงวันนั้นอ่ะเอ้ยตาย
ตาย ไม่มีคำว่ารอดเว้ย
เอาดิมาเก็บตังค์ โอ้โห
เราเก็บยังไงล่ะจะเข้าไปยังไงล่ะปะโถ
ก็เดินเข้ามาไงให้เข้ามายังไงล่ะถ้าไม่เดินน่ะ ฮะ
เออได้ละ
ขาก็มีมันไม่เดินเข้ามาล่ะ เฮ้ย ทีมเราแม่งจะบ้าอะไรตรงกลางนักหนาวะมาเก็บสมบัติก่อน
มึงอาจจะบ้าอะไรสมบัตินักหนาล้อเล่น
อ้าว ไม่ต้องพูดคำหยาบด้วยเหรอ
ขอโทษค่ะจะไม่พูดอีกต่อไปแล้วสาบาน
อืม
อย่าโกรธกันเลยพ่อแม่จ้าหันมาดีกะไอ
โอเค เสียงอะไร เสียงอะไรเห่าวะตะเกีย
เออ เออเสียงอะไรเพราะขนาดนี้อุ้ย
เฮ้ย เร็ว ลูนมาดิ เร็วเร็วดิโอ้โหตายก่อนน่าจะอีก 2-3 ทีละอุ้ยแล้วศพสวย ศพอย่างสวยอ่ะ อันนี้ผมตายห้านี่คือ
มีคำว่าสบสุ
ตายเพราะไอ้มังกรทั้งตายมังกรทั้งนั้น คืออย่าหาว่าแจกนะ
บอกเขาด้วยว่าจริงๆมันไม่เกี่ยว
เออจริงๆมันไม่เกี่ยว
มันไม่เกี่ยว เออ
โดนมังกรฆ่ามันจะไม่อีกฝ่ายไม่ได้อะไรทั้งนั้น
เออ
นั่นแหละอย่าเข้าใจผิดกัน แต่ก็โอ้โหอีกแล้วคือยังไม่ทันเก็บแม่งก็ skill แล้วว่ะมังกรอ่ะ
ตุ้ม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 
ผลมังกรยิ่งเวลาผ่านไปเอ้ยโอเคมาแล้วไปดีกว่า ไปเร็วโอ้โหได้ double ได้ power rune ด้วยโอ้โหแล้วทีมเรากำลังบุกกันอย่างเมามัน เอาดิเอาดิ
อุ้ยโอ้ย
เอาตันสวย แล้วทำไมผมตีไม่โดนเลยวะทำไมมันตีไม่โดนเลยอ่ะมันตีมิดเหรอวะโอ้โหมาถึงก็ตายเลยเหรอวะเดี๋ยว เกือบตาย คืออะไรคือตีไม่โดนเลย เวน มี double แท้ๆเอ้ยละ hook มายังไงโดนกัดว่าโอ้โหเดวเลอร์เวล7คือมันเวลคนเดียวไง มันไม่มายุ่งกับสมบัติทีมเลยไง มันก็ไม่แปลกที่ฟินกับเดโวจะเวล7แล้วผมเพิ่งเวล2เนี่ยอุ้ยเอาว่ะเอาว่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะเดี๋ยว เมื่อกี้ระเบิดอะไรอะไร ระเบิดอะไรอ่ะเดี๋ยว ฆ่ามันดิ
เดี๋ยวดิ
ผมไม่ทันแน่แล้วว่ะโอ้โหไอจะติดหาอะไรนักหนาเฮ้ยแต่ฟินซูมได้อยู่ เก็บ rune เก็บ rune
โคตรเจียวจ้าวเลย
ไม่ออกดีกว่าวะ ไม่ออกนี่ดีกว่า ไม่ออกบิงดีกว่าออกไอคอนเลยดีกว่า
อุ้ย เฮ้ย
แล้วนี่คืออะไรทำไมเลเวล3อยู่คนเดียว เดี๋ยวใจเย็นโอ้ยใบไม่ทัน โอ้โหแล้วมันบิงอะไรกันเยอะแยะวะนั่นน่ะทีมันอะ ถ้าไม่ตายสักตัว โอ้โห รู้สึกอนาถใจกับตัวเองอะเวล3ตาย5แต่ตายจากมังกรนะ แต่ของเยอะกว่าทุกคนในทีมเลยมั้งเนี่ยดูแล้วอะดูดิ ถ้าเทียบกับของจากทุกคนผมของอาจจะเยอะที่สุดเลยก็ได้มั้งเนี่ย
ไม่จริงหรอก
จริง
เยอะกว่าอุ้ยอุ้ยมันอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ
เฮ้ย ฆ่าด็อกเตอร์
อุ้ย
ฆ่ามันดิเออโหแล้วโดนกัดโดนทุกอย่างหมดโอ้โหแล้ว stun อะไรเนี่ย เฮ้ยตีเสาตีเสาตีเสา เออเสาตาย
สอง
อุ้ย โหมันฮิวเพื่อนเหรอวะ อุ้ย โอ้โห skill แรงจังวะอีกทีมนึงอ่ะ
อุ้ย อุ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้โห
โอ้โหใบไม่ทันอีก เฮ้ยแต่ศพสวยจริงเฮ้ยฟินซูมยังไงแฮกไม่ตายตายแล้วตายยังไม่ตายอีกนิดนึงจะตายแล้ว โอ้ที่มันเฮ้ยแล้วด็อกเตอร์อยู่นี่อ้าวสวยแล้วฟินเรียบร้อยมีเอลเดอร์พาราไซก็ไม่รอดอยู่ดีแล้วจังหวะนี้ต้องไม่ข้ามแล้วอ้าวแล้วด็อกเตอร์ทำอะไรวะนั่นเดี๋ยวโอเค ไปเร็วฮุกมาอ๋อใจเย็นใจเย็นเดวโอ้เดวเลอร์ถ่วงเวลา อุ้ยโอ้โหโคตรเทพเดวเลอร์ยิงตูม สวย
ไอ้จอมรัด
ไม่ได้ลา skill มันมาพอดีแล้วมันก็เลือดเยอะด้วย
แล้วไปแล้วไป
ไม่เคยคิดจะลาสักนิดนึงอ่ะตั้งแต่เกิดมา
เหรอโอ้โหไม่จริงหรอกเคยคิดแต่จะอะไร
จริง เคยคิดแต่ ไม่รู้ดิ
<laughs> ไปต่อไม่ได้อีกกรรม
คิดอะไรดีเอ้ย stun สวย
เคยคิดแต่จะไม่เคยรักแต่เคยคิดแต่จะรัก
เคยคิดแต่จะรักนั่นแหละแต่ไม่เคยรักนะแต่รักอย่างเดียวโอ้ยฆ่ามัน อันนี้สกอร์เราก็ตีตื้นมาเป็น3ตัวแล้วเวลผมก็เริ่มกลับมาเกาะกลุ่มแล้ว จากเวลแบบน้อยที่สุดในเกมอ่ะ อันนี้ก็เริ่มแบบมีฝีมือมีพัฒนาขึ้นมาแล้วหลังจากได้นี่มาซื้อกันเวทไว้ดีกว่า500กันไว้ เสียงอะไรวะเดี๋ยว
บอมบ์เดียนไง
ก็ เอามันฆ่าโอ้โหแล้วทุงไม่โดนหมด mid war ไม่ต้องไปซีเรียสกับสกอร์ไม่ต้องไปซีเรียสกับอะไรมันไม่มีผลอะไรเลยนะครับดูสนุกสนุกก็พอแบบบวกกันมันมาอะไรไม่ต้องมาจริงจังเล่นกากที่ผายได้โบเลอร์เล่นกากมอมมันเดียเล่นกากว่ะจะเล่นทำไมวะอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ไร้สาระมากอ่ะโอ้ยโดนปะวะโดนดิ
มันเป็นไม่มันเป็นโหมดที่แบบเหมือนเอาความเขาเรียกว่าอะไรความเกรียนมารวมกันเหรอ
เออ
อยากออกอะไรก็ออกอยาก เล่นยังไงก็เล่นอะไรเงี้ยไม่ค่อยประด่ากันไม่ค่อยจริงจังเหมือนสามทางอย่างเงี้ยปะ
จะมาจริงจังมาซีเรียสกันทำไมก็ไม่รู้ ดูขำๆ
ก็ไม่รู้สินะ
เน้นบวกมันๆอะไรเงี้ย เฮ้ยโอ้ยเห็นพอดีสวยตันมัน ออกของอะไรต่อวินวอล์กไม่เอาดีกว่าวะออกนูดีกว่าเหมือนว่าอีกฝ่ายมันไม่ค่อยเข้ามาเลยอะ ไออีกฝ่ายมันไม่ค่อยให้เราเข้าไปมันชอบเข้ามาหาเราเองมากกว่า เราไม่ต้องไปเปิดมันหรอกมั้งเราซ้อนเดเวลเลอร์เอา
นี่ไงเดโวไปแล้วเนี่ย
เราฮูไม่โดนด้วยนะ อุ้ยใจเย็น โอ้ย skill มันรัวว่ะโอ้ย เดี๋ยวปาระเบิดอะไรรอปาใส่หัวคนดีกว่าไหมมันไม่ได้วางนานขนาดนั้นนะ เดี๋ยว
<laughs>
เฮ้ยโดนแล้ว อุ้ยเดวเลอร์ไม่คุกมันไม่โอเค โอ้แล้วผมโดนจับแล้วล่ะเออต้องออก
ตุ่ม
คาดาผักแล้วว่ะ ไม่ได้แล้วว่ะโดนรัวๆเลยอ่ะต้องออกคาดาผักหนีจากวงฟาโลให้ได้ก่อน เดี๋ยวค่อยออกแล้วกันไอ้นูสโตนอะไรนั่นน่ะ คาดาผักมาก่อนดิ แต่เดโวมันโหดจริงว่ะเวล14อ่ะ เดโวกับฟินอ่ะ
คนจริงอะ
เออ
บอมบาเดียนก็โหดนะ จริงๆอะ
โหดหาอะไรอย่างกาก ระเบิดอัดพื้นเนี่ยนะเดี๋ยว
เอาเหรอ <laughs>
โอเค
เขาก็ตายน้อยกว่าวิดีโออะ
อุ้ยใจเย็นเราตายเพราะมังกรนะฮะระเบิดมันดิระเบิดมันดิ ระเบิดโยนให้โดนหัวมันอ่ะ
มันยาก
อุ้ย มันหวาดวะ หวาดมาแก้ดิเราซื้อเองไม่ต้องละ
อุ้ย
ระเบิดตัว stun ก็ได้เก็บ skill ไว้ระเบิดตัวที่เพื่อน stun ไว้ตัวที่เรา stun อะไรเงี้ยจะได้ง่ายๆ
เออโอเคค่ะ
ไม่ต้องใช้แบบรีบกดอะ skill 2ไว้ก่อนนะ มาดิโหมันเคลียร์ creep ไวว่ะทีมมัน มีฟาโลมีแฮกมีอาเทเซีย มีด็อกเตอร์ ไพโลเคลียร์ creep ไวทุกตัว โอ้ โอ้ยโอ้โหมันยังจะ ulti skill ได้อีกเนาะยิงยิงไอ้ย กดยิงไม่ได้ โดน stun รัวๆเลยแม่ง นี่จะกดทันอีกนะเก่งชิบหายเฮ้ยเราเอาว่ะอาเทเซียโดนสู้ตายตายยังวะอาเทเซียไม่ตายด้วยโอ้ยเราโดน hook มาอีกทีนึงจังหวะนี้ฟินโดนยิงรัวๆตาย ทำไมเราเป็นเป้านิ่งตลอดเลยวะเนี่ย อาจจะเป็นเพราะความยืนโง่ด้วยโอ้ยไอ้เชี่ยนี่อีกแล้วเดี๋ยว
อุ้ย ตายหมดว่ะ
ได้อยู่ยิงมันดิจะตายอยู่แล้วเออ ไอ้นี่มันจับได้ตลอดมันเก่งไปปะวะเฮ้ยสู้มันเออ อุ้ยแฮกมา แฮกมาใจเย็นนับวินับวิ1 2 วิ3 วิไป เออแล้วจะซูมทำบ้าอะไรเนี่ย ยิงก็ตายโอ้โห Annihilation ว่ะ เอาเรื่องว่ะไอเนี่ย เฮ้ยมันเอาเรื่องอะเนี่ย โหดว่ะมาแล้วคาดาผักทีนี้ก็ เราก็เล่าแต่ skill ฟาโลแล้ว ฟิล์มมันขอบคุณแล้วนะขอบคุณที่ให้ค่าอะไรเงี้ยนะ หรอ ฮะ ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย
ไลน์ได้ยินสิ
เราไม่เห็นตอบเลยอะได้ยินเราไม่ตอบอะ
เอ้ากำลังตั้งใจเล่นอยู่นี่
ตั้งใจเล่นแล้วพูดไม่ได้เหรอโอ้ยโอ้โหไม่โดนไอ้โดน
นะ
โอเคบายมันโอ้โห
จำได้ไหม
ไปรีบไปเร็ว
อุ้ยอุ้ย
ตีเสาตีเสาตีเสา เออเสาตายเอาตัวมันตายนี่หว่าเสาไม่ตาย เอาไงดีเฮ้ยทีมเรา กำยังไกลป้อมมันได้แล้วว่ะ เร็วมาเร็ว รู้สึกเกมนี้ผมมันไก่ๆแปลกๆปะวะแต่ช่างมันเถอะโอ้ยเอาอะอะไรของมึง
ไอไก่ไอไก่
สตันตรงนี้ให้แล้วยิงฟาโรที่มันอยู่วงไหนโอ้ยหอยออกมา
เออ
ดูดมานามันดีกว่าเอ้ยดูดทำไมวะไรสาระวะช่วยตีดีกว่า
เออ
ฆ่ามันดิตีมันตีมันตีไปตีไปเอาเดินออกมาทำไมนี่ไงตีอยู่เฉยๆแล้วตี
ไหนล่ะ ก็มันเมื่อกี้มันมองไม่เห็นไง
อ๋อ โอเคโอเคมาเร็วฆ่ามันต่อได้ถอยมาถอยไปถอยไปเร็วอย่าบังเรา ฆ่ามันดิฆ่ามันดิฆ่ามันดิหันมาตีหันมาตีมันสิเอาเอ้ยเอาโห
มันตายเอง
จังหวะไม่มันเลือดเยอะจังวะเนี่ยเดี๋ยว
ตายแล้วบ๊ายบาย
ไม่ตายเอ้ยมีคนซูมค่ายแล้ว
เอา
ฟาโลฟาโลมา จะมา
เหนื่อยว่ะ
บังทำไมอะตะเกีย
บังอะไรล่ะเขาก็เอาตัวรอดเหมือนกัน
เอา
เออ
เอ้ยสตันเอาไพโลก่อน
ทางอื่นมีเดินเยอะแยะไม่เดิน
โหไพโลไม่ตายว่ะไม่มี damage เลยว่ะ ช่วยเพื่อนเร็ว ไม่มี damage เลย Witch Slayer แต่เวล16เราก็น่าจะยิงได้บ่อยขึ้นมั้ง โหพรุ่งนี้เพิ่ง13นาทีเหรอวะเนี่ย เวลไปไกลมาก score kill ไปรัวๆ
ตรง
โอเคซันด็อกเตอร์โอเคด็อกเตอร์ตาย ขามันเอ้ยอะไร โอ้ยโดนซูมฟินซูมไปโอ้โหผมตายเลยว่ะ ป้าเอ้ยไม่ต้องอัพหรอกดูดมานานไรสาระ ไม่ออกแล้วออกคาราฟ้ามายิงแม่งดีกว่า นูสโตนอะไรนั่นน่ะไรสาระละ เฮ้ยฟินมันเอาเรื่องว่ะโอ้ทำไมมันไม่ยิงแฮกก่อนวะตายอยู่แล้วยังไงดีโอ้ยเอาเก็บได้หมดหรือเปล่า
คุณต้องออกอะไรดีวะ
โอ้โหฟินเก็บหมดเลยว่ะโหดว่ะ
อย่างโหดอะอย่างโหด
ออกเฮกดิ ออกเฮกดิออกเฮกออกเฮก เฮ้ยยังไงช่วยเพื่อนเร็ว โห ulti ตรงนี้เลยวะโหดว่ะฆ่าได้อีกนึง สวยดู mana ไอ้นี่ mana มันน้อยเอ้ยแต่ผมอัพดู mana แค่2ดีกว่าโอ้โหโดนตันหรือเปล่าโอ้โห
โอ้ อุ้ย
จุดดอกไม้ไฟ
อุ้ย
จะมียิงแล้วเว้ยทีนี้แหละจะยิงได้บ่อยขึ้น กูดาว 55 วิ
เกือบตายเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยไปไหนแล้วแฮกอะ
โอ้
แฮกอยู่นี่
โอ้โอ้โอ้
ฆ่ามันนี่
โอ้ย
พาราฟ้าไปแล้วโชคดียังไม่ยิง
โอ้โอ้โอ้ตาย
โอ้โหมีนูต้องดิดนูนก่อน ต้องยิงละไม่ไปโอ้โห เกือบโดนฟินลาดเกือบลาดไม่ทัน
ไอ้ขี้ร้านเนี่ยบอกไม่ร้านไง
โอ้ย ตอนนี้ปืนทองแล้วว่ะไม่เกือบฆ่าเรียกว่าฆ่าแล้วกันไม่เรียกว่าลาดแล้วกัน
อ๋อแล้วไป
เกือบฆ่าไม่ทัน
เออ
เฮ้ยมันมีคนฮุกมาได้เร็วช่วยเพื่อน ใบมัน ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนฟาโลอยู่ไหนวะ มันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ยฟาโลอ่ะเอ้ยนี่ไง เนี่ย
เดี๋ยวดิมันมีใครเขาอยู่ด้วยตรงที่ไหนแล้วตรงนั้นน่ะ
มาดิอีกเนี่ยมาดิปาระเบิดอัดหัวมันดิ ไม่ต้องรีบกดระเบิดดิรอให้มันหมดไปตามเวลา
มันก็ตายอยู่ดีป่ะ
ก็บอกเฉยๆมันจะตันได้นานขึ้น
จ้าขอโทษนะ
โอเคฆ่ามันโอ้โหฮิวรัวๆฮิวรัวๆโอเคได้อยู่
ตรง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 
โอ้โห โอ้โหด็อกเตอร์ดิสนูโอ้โหจะดิสไปก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอ่ะ เฮ้ยแต่ด็อกเตอร์มันตีเบาว่ะเลือดผมเยอะด้วยล่ะเลือด2,000นะ มีใครมาช่วยเราได้ไหมเนี่ยโอ้ย อาเดเซียก็มาว่ะ ยังไงดี เฮ้ยโอ้โห ulti ฟาโรว้าวโอ้อะไรเนี่ยทำไมมังกรมันยิงมา พี่ดีมันยิงมาทำไมวะเดี๋ยว
มันเจียวจะมันเจียวจ้าวอะไรขนาดนั้นวะ
ใครไปทำอะไรมังกรวะตะเกีย มาออกแล้วมีการฮุกเอเรเนียกลับมาเก็บเฮดไบเดเวลเลอร์
อืม
กลับบ้านกันดีกว่า
มันเจียวจ้าวอะไรเบอร์นั้นวะ
เฮ้ยอาเดเซียมีเขียวแล้วว่ะดีถ้ามันกดเขียวนี่ยิงทีนี่ไส้แตกเลยเนี่ย ชิ้นต่อไปผมก็มันจะโดนเวทแรงขึ้น
ทำไมอ่ะ อืม
ชิ้นต่อไปเราออกนี่ดีกว่า เรียนติเรียนติ
มีความไส้แตกว่ะ
เรียนติให้มันยิงได้2ทีเลยดิ เฮ้ยเร็วไปร้านเร็วไอ้ไปฆ่ามันเร็ว เฮ้ยไอวิชเชนแท็กมันมีเฮกแล้วว่ะ
เดี๋ยวนะ
ตูมโอ้โหยิงอย่างสวยโอ้ยแล้วนี่ใครเนี่ยเดี๋ยว
แม่ง ตัวรัดเลย
ช่วยเพื่อนก่อน
รู้แล้วนะว่าไอ้คนชอบรัดแม่งอยู่ที่ไหนอยู่ตรงนี้นี่เอง
โอเค โอ้โหอีกแล้วเหรอวะ ดูมานาวมันนี่ทำอะไรมันไม่ได้เนี่ยเพิ่งใช้ skill นี้ไปด้วยด็อกเตอร์โอ้ยด็อกเตอร์นูอีก เวนเอ้ยทำไมต้องเป็นเราด้วยเนี่ยทำอะไรสักอย่างสิ
อื ม โอ้ยทำอะไรไม่ได้วะ
โอเค โอ้โดนตันหรือเปล่าอุ้ยไปแล้วโอ้ยรอดหรือเปล่า จังหวะนี้มีอีก2วิโอ้ยใจเย็นโอ้ยแล้วเดวลเลอร์เหมือนจะ hook ใครโอ้โหพอดคิวแอนไนเลชั่นหรือเปล่าไม่ได้
อือหือ ยังโหด
ออกบีมั้งดีกว่า จะได้คล่องๆ ไม่ต้องคาถาผักไปเอง มีคนโดนแล้วเพื่อนเรา
เออมาบอย
จะตายแล้วโอ้ยฟินยิงรัวป่ะเอาชิบหายแล้วผมไม่ได้โดนยิงรัวเฮ้ย พีเคมาส่งแล้วบิงไม่ทันชิบหาย
อืม
มีครูดาวโอ้ยแล้วยังไงโอ้โหราคาได้ฮัมบามาเดียนโอ้ยด็อกเตอร์มันพิ้วเหลือเกินโอ้แต่ด็อกเตอร์ของน้อยชิบไปอ่ะแล้วพุ่งไปมานาไม่มีจังหวะนี้โดนยิงตายด็อกเตอร์จังหวะนี้ยังไงไพโรแมนเซอร์ข้างหลังยิงฟรีตาย
ไปไปตุ่มตุ่มตุ่ม ไอ้นี่มันยิงฟรี ไพโลมันยิงฟรีอ่ะ
โอ้โห เรนโบว์บาริเออร์เลยว่ะไม่ใช่แท็กไม่ใช่ไพโรแมนเซอร์ ไม่เป็นไรรอบหน้ายังมียิงเว้ย
แม่ง โหดจังวะ
ได้อยู่
คือเล่นมา10 กว่านาทีแต่ฆ่ากันไป70-80 ตัวแล้วอะแม่ง
ไม่ถึงอีกบ้าเอ้ยกะผิด โอ้โหโดนอีกก็ตับไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเรามีคาถาผัก Don't worry be happy เอ้ยดิดนูมันก่อนโอเค ด็อกเตอร์เอาด็อกเตอร์ก่อน ยิงมันดิไม่ต้องลาดแล้วเออชิบหายโดนแย่งลาดโอ้โหตายอีกปะเนี่ยโอ้โหพี่เขาออกคาคอน แล้วไอ้นี่มันเป็นหาอะไรกับผมมากว่าไว้เนี่ยไอ้ไปฟาโลบ้าบอคอแตกไงเนี่ย เร็วเร็วช่วยเพื่อนเร็วโอเคบายมัน
ตายวะอุ้ยทำไมเขาไม่เฮกวะเมื่อกี้ทั้งที่มีเฮกแท้
แล้วเพื่อนเราอยู่ไหนวะเนี่ย เพื่อนเราอยู่นี่กันหมดเลย หมดแล้วโอ้โหตายดิสนูให้ละกัน ไปมา
ๆตายกันหมดอะ
โอ้ยไปเองโอ้ยเกือบโดน
กระจายกันหมด
ตายหมดเลย ตอนนี้ฟินไม่อยู่ไงเฮ้ยฝูฟินฆ่าได้ ต้องออกเรียนตีมายิง2ทีแล้วล่ะ ไม่ได้วะมันไม่ได้
ยิงขี่มัน
เฮ้ย ไม่พูดคำหยาบสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>
ฆ่าได้ไหมเนี่ยมีคนมาไม่มีคนมาเลยเหรอวะ โอ้โหโดนฟาโรเข้าแน่เลยไม่โอ้โห
เดี๋ยวสิเอ้ย
โอ้ย ไม่มีคนมาเลยทำอะไรโอ้โหแล้วโดนเปิดก่อนอีกแล้วกูอีกแล้ว
โอ้เดี๋ยวดี
โดนทั้งเฮกโดนทั้งอะไรทุกอย่างยิงแม่งเลยไอ้สัตว์
โอ้โอ้ย
เฮ้ยใบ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 
ตายห่าไป โคตรมั่วเลย
มาโอ้โหใบทันตอนมันตายอีกชิเป่ง สตาร์ทมัน สวย
มันมั่วนะวะเขามองไม่เห็นเลยว่าเขาอยู่ตรงไหน
ก็อย่างเงี้ยแหละ ไม่เป็นไรเราชนะแล้วนี่ไงฆ่าได้อีกตัวนึง
ชนะอะไรล่ะ
อาเดเซีย
เออฟินแม่งอย่างโหด
ทำไมมีของกันมีแค่วินวอล์ก
แต่เขาไม่โหดเท่าไหร่หรอก
เฮ้ยเอ็นเลยว่ะเอ็นเลยเหรอวะ
เอ็นเลยดี
ใจเย็นไอ้หนุ่ม เอ็นเลยเหรอวะเฮ้ย
ไอ้หนุ่ม
ข้างหลังเนี่ยวอลเลอร์แทงว่ะ
ใจเย็นหนุ่ม
เฮ้ยยังไงช่วยเพื่อนเร็วตายหนึ่ง พาใครดีอ่ะ สถานสวย2ตัว
อู้อู้อู้
ดิดนูมันดิดนูแล้วเฮก
ตายวะเนี่
ตายไหม
ยเฮกอยู่
ไม่มีไอเนี่ยไม่มีอันตีไม่มีอันตี10 วินะ เปลี่ยน skill เป็น Heavily Blast เนี่ยจาก Silver Bullet เนี่ย โอ้โหแล้ว stun ใครวะนั่นน่ะเรา
โอ้โห
ได้อยู่แหละ
โอ้ดินเนี่ยสตันพื้นดินเหรอ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ใจเย็นดิ
ไอสตันดิน
เอ้ยกระโดด ไอ้ต่อหน่อยอึบอึบอึบไว้อึบไว้ stun ที่ตัวอะไรชัวร์ๆไม่มันไม่โดนแน่นอน ลุมยิงมัน เอาว่ะเอาว่ะเริ่มมาแล้วไปทิ้งไปเลยเนี่ยมา Restoration Stone ทีนี้แหละ ยิงได้2รอบเลือกยิงได้2ตัวกระสุนมี2นัดแต่หัวใจมีอยู่แค่ดวงเดียว ซึ่งให้เธอไปหมดแล้ว คามัน ตอนนี้ที่นี่ที่ไหนเนี่ยอ๋อเอ้ยด็อกเตอร์จะตายเร็ว
เฮ้ยเขาอยู่ไหนวะ
ด็อกเตอร์จะตายโอ้โหโอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้
ยิงมันโอ้ยชิบหายเกือบแล้วโอ้โหจะยิงดิสนูแล้วไงล่ะ
โอ้โอ้
อ๋อ stun อะไรเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยงงไปหมดแล้วว่ะโอ้ย
โอ้ตายวะ
ผมมั่วว่ะ
งงไปหมดเลยวะ
จะตายแล้วเนี่ยโอ้ยแค่ 2ที
มั่ว
โอ้โหจะตายปะวะ เฮ้ยไพโลมันกลับมาแล้วโอเครอด งงไปหมดเลยตะเกีย กดผิดไปรีบกดเรียนติ
คือเล่นแต่ละครั้งคือเขาแทบจะไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่ไหนเนี่ย
เอ้า
งงไปหมด
ไม่ได้อยู่ที่บ้านเหรอเล่นที่ไหนอ่ะ คือมันความจำเสื่อมอะนะเวลาเล่นอ่ะ
เออ
แต่ว่ารอบข้างมันเป็นที่ไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยหรอ
เออ จ้า
ฮะอะไรนะ
เปล่าไม่ได้พูดอะไรเลยเออ
เหรอ โอเคโอเคมีใครหรือเปล่าด็อกเตอร์
มาดิมาเข้าป่ากันเปล่า
มาดิ
หันหลังหันหลังดิ
ทำไมอ่ะ
เหยียดตูดดิไปได้
<laughs> เดี๋ยว ไม่หยาบคายแล้วนะ
เหรอ
คนเด็กเขาดูเยอะไม่หยาบคงหยาบคายมันไม่ได้
อ๋อขอค่ะโอเคค่ะขอโทษด้วยนะคะที่พูดคำหยาบ เล่นกับเพื่อนไงบางทีมันก็เอ๊ะขำๆน่ะ
มันไม่ได้เอ้ย
ใช่เปล่า
เอ้ยยิงแม่งดิ ตอนนี้ดิวะแล้วเรียนติ
เขาอยู่ไหนวะ
อะไรอะไรด็อกเตอร์
เออ
โอ้ยเราออกมาจากวงล้อมได้ฝ่าวงล้อมไปเข้าตีบังจันยิงอีกดอกนึงสวย
เออ เขา
กระโดดไปยิงไม่ทันอีก
กระโดดยิงเหรอโหดว่ะ
เฮ้ยข้างหลังวอกอีกตายละแฮกแล้วตอนนี้โหไพโรแมนเซอร์มันเกิดเร็วจังวะ พอมันบิงเข้ามาแล้วเราจะบิงไปสวนมัน
จบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้ว
ต้องแบบนี้ดีกว่าโคตรเท่ที่เราไอ้เนี่ยฆ่ามัน
ปุ้ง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 
อันติมันได้ปะ อ้าว
ได้ดิ
กดระเบิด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 
ปุ้งปุ้ง
เอ้าโดนแล้วกระโดดออกมาหนีมา ดินูด็อกเตอร์โอเคบายด็อกเตอร์โอ้โหอะไรมันจะเยอะขนาดนี้วะเนี่ย
เฮก เฮกใครวะเนี่ย
เฮ้ยโดนเฮกรัวๆเลยว่ะอุ้ย
เออ
stun 3ถอยเลยไปให้ไวที่สุดในโลก อุ้ยโอ้ยรอดหรือเปล่าไม่รู้ยังไม่ชัวร์
โอ้
รองเท้ามาโอเครองเท้าวับ มันมั่วจังวะ อุ้ยเพื่อนเราไปฆ่าในนี้เลยว่ะเดี๋ยวโอ้โห
โหดูเลือดเราดิแม่ง อุ้ยอุ้ยมันตามเขามาอุ้ย
หัวใจ3 ดวงเลือด 7,000
ใครวะ
หัวใจ3ดวงเลือด7,000เดวเลอร์
อือหือก็ตายอยู่ดีปะ
มันโหดจริงว่ะ ฮะ ก็ตายอยู่ดี
ก็ตายอยู่ดีปะ
มันดูมันฆ่ารัวมันยังไม่ตายเลยดูดิ มันไปฆ่าในบ้านเขารัวๆเนี่ย
เออว่ะ ตายแหละ
อุ้ย
ลาก่อนบ๊ายบาย
ที่นี่ที่ไหนนะอ๋อ บ้านมันก็ยังไม่แตก
ใช่ที่รักหรือเปล่า
ใช่ไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ฟินมี double แล้วยิงรัวๆเลยวะ พามันฟิน ฟินตายแล้วอะเอวะ
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
ที่รักไง
อ๋อ
อ่ะใช่ปะ
ใช่หรือ
ใช่ไหมล่ะใช่ปะล่ะ
ใช่เหรอ ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
<laughs> เออ
<laughs> ไม่ใช่ก็ได้
แล้วอะไรเออโอ้
เออไอ้แล้วเนี่ยมันก็หัวใจเหมือนกันว่ะ ทำไมมันจบยากจังวะเราจบไม่ลงอ่ะ
เอาทุกคน จบไม่ลงคนมีแพ้
อืมเดี๋ยวคืออะไร เฮ้ยแล้วเดเวลเลอร์มัน wind walk อยู่
อุ้ย
ยังไงมีคนโดนจับว่ะออกคาถาผักมาดิออกมาช่วยตัวเองดิ
โอ้ ไม่เอาอะเดี๋ยวเสียวเราเล่น
ฮะ
เปล่า
อะไรเสียว
อะไรล่ะ
ก็ถามอยู่เนี่ยอะไรล่ะตุ้ม
นี่จะมาเลดอะไรเยอะแยะเนี่ยคือเด็กก็ดูอยู่ตลอดป่ะ
เอาเหรอ
เออ
โอเคโอเคก็ถามไม่เฉยออกมาช่วยตัวเองคือ
แย่ วิสเลนี่มันโหดจริงๆเลยว่ะ
โหดปะล่ะเอ้ยเดเวลเลอร์ตายอีกแล้วว่ะ
โหดจริง
โอ้โหไม่ถึง อุ้ยหูย ตัวปลอมเรายังไม่ตาย มันเกมนี้มันตึงจังวะเดี๋ยวนะ
คือเราฆ่ากันไป100ตัวแล้วยังไม่จบเลยกรรม
<laughs> จบไม่ลง
ยังกดเบอร์โทรยังกดไปหา
แล้วเดี๋ยวขายขวดออกไอ้ด้านได้แล้วมั้ง พาราผักอ่ะเอา
ไม่อะ ไม่
แล้วเก็บขวดไว้ทำไมอ่ะ ไปตี
อุ้ย
เฮ้ยข้ามมาดิ เฮ้ยโดนอีกแล้วเราโดนช่วยเราหน่อยเออขอบคุณ อุ้ย
โอ้โห
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ผมไม่มียิงว่ะ 1 วิ 2วิ2โอ้โหอย่าบอกนะมันหลบยิงผมอ่ะอุ้ยไม่หลบหลบไม่ได้
ถ้าจะฆ่าเขาขนาดนี้นะฆ่า
เฮกโอเคแล้วไงต่อโอ้โหโดนยิงอันติมาเลยขอไฟไปไม้ไฟดอกไม้ไฟแล้วนี่อะไรเนี่ยฟินมายิงโอ้โหระหว่างที่เพื่อนเรากำลังโบกกันอยู่
แล้วดูเดียโบดีโดนรุม
ฟินมาหลบ skill มังกร เฮเดโวอยู่ไหนนี่โอ้โห
นี่ไง
สี่หัวใจไม่มีรองเท้า เอาเรื่องไหมล่ะในระหว่างที่ ฟินกำลังยิงมังกรอยู่
มันเล่นอะไรของมันวะ วินก็กำลังชิลไง
และ
chilling Sunday อ่ะเข้าใจปะ
เข้าใจแบบไม่เข้าใจไม่เข้าใจละ
ตายแล้ว อุ้ยอุ้ยเขาตายอ่ะโอ้ไม่นะ
ช่วยอยู่ ปล่อยไปตายเหอะ
เออ
เฮ้ยมาว่ะด็อกเตอร์เฮกมันฟินอยู่ไหนวะ
ไง ฟินยิงมังกรไง
อ๋อเหรอมันมังกรตายไปแล้วโอ้โห
มาละ
ทำอะไรโอ้โห
ลาก่อน
ตายอีกแล้วว่ะ โอ้โหไม่โดนอีก
บาย
โดนรัวๆเลยอ่ะ แล้วเพื่อนเรามันอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย นี่เราแพ้เนี่ย
มันจะแพ้แล้วเนี่ยเออดิไม่มันเข้าไม่พร้อมกันปะ
เออ คือต่างคนต่างเข้าไงและอีกฝ่ายมันออตัวรัวดูดิ เนี่ย
เออว่ะ โอ๊ย
แต่ประเด็นหลักคือตะกี้ฟินมันเอาเวลาไปยิงมังกร
ตายแก
ที่เราแพ้อ่ะ
ไปเอ็นได้เลยมั้งมันตายหมดแล้วแต่มันก็แค่10 วิเองเปล่าวะ
เออฟินต้องเอ็นฟินต้องตีบ้านดิ
ไม่ได้หรอกมั้ง
มันไม่มีคนตีบ้านทีมเราอ่ะ เราเล่นวิสเลสายตีบ้านเลยนี่
ตีหัวพ่อมึงได้ปะล้อเล่น
ตีหัวแม่มึงไงควาย เฮ้ยเดี๋ยวระบาพูดนะตะเกีย ตบปากเร็ว
มึงรอก่อนเดี๋ยวกูล่อให้
รออะไรหรอ
ล่อมาตี
<laughs> รอที่แบบเย็ดกันเนี่ยปะไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวใครบอกว่าเด็กเยอะ
<laughs> เอาเหรอ
ยิงแม่งดิเออ
อืม
ยิงมันอีกดอกนึงเออ
โอ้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 นี่ไง มิชชั่นแฮก
จะตายแล้วอ่ะโอ้โห ใจไกลมันโอ้โหข้างหลังเยอะเหลือเกิน อู้เชือกกะลักกะลักกะบิงออกได้ไหมเนี่ยออกไม่ได้อุ้ยฆ่าสี่ตัวว่ะโหแต่เพื่อนเราก็ตายหมดมันจะมีประโยชน์อะไรวะถ้าเราฆ่าได้แต่เพื่อนเราตายมันจะมีประโยชน์อะไรอุ้ยแต่เราไม่ตาย ออก
เงียบสัก1 วิดิ2 วิ5 วิไป
เป็นใครมาสั่งเราอะ
โอเคขอโทษค่ะ
คุณเป็นใครมาสั่งเราอะอ๋อเหรอโอเค
มัน พูดอะไรก็เรื่องของมึง
เอา
ล้อเล่นล้อเล่น
เฮ้ยอะไรคิวอะไร อย่าให้มันได้คิว เฮ้ยด็อกเตอร์มาว่ะ
เฮกมัน
เฮกด็อกเตอร์
เฮกไม่ได้
กดระเบิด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 
โอ้โห ดูว่าโดนยิงฟรีนี่หว่า
โอ้ยโอเคได้อยู่จะตายแล้วโหมันฮิวอ่ะ ยิงแม่งดิเออโอ้ย
มันฮิวรัวๆเออ
แฮกมาโอ้โหไม่มี skill อะไรแล้วว่ะจะสู้ยังไงดีอ่ะโอ้โหตาย กลับเข้าบ้านเลยโอ้โหแล้วเดวลเลอร์มีรองเท้าแล้วเลือด 8,000
แต่มันก็ไม่มีเกาะอะไรอยู่ดีเปล่าวะ
ก้อนเนื้อเดินได้กระสอบทราย เนี่ยเอโรเนียมีคาถาฟ้าหรือเปล่ามี ผมมีตัง 6,000 แล้วเรามีตัง 20,000 หน่อยนะค่อยเปลี่ยนชุดใหม่
ทำไมแล้วทำไมถึงเราถึงเฮกมันไม่ได้วะด็อกเตอร์อะ
มันมีนู
เออได้แล้วเนี่ยเอ้ามันเอ้าเหรอถ้ามีนูคือเฮกไม่ได้เลยเหรอ
เออเราต้องดิสนูมันก่อน
กรรม
เราตังสัก 2-3 หมื่นแล้วค่อยเปลี่ยน item ทั้งเซตแล้วกันเปลี่ยนเป็นสายตี
อืม อืม
ตีอะไรอ่ะตีอะไรดี ฮะ
ตีกะหรี่
เฮ้ยฟินมันเอ็นแล้วว่ะฮะอะไรนะ กะหรี่ปั๊บ
ไม่ใช่ไม่ได้พูดอะไรเลยเออ
เฮ้ยผมน่าจะช่วยฟินออกมาวะไม่เอาดีกว่าไม่ช่วยมันละปล่อยมันตายไปเถอะ
โอ้ยเขาตาย
โชคดีนะ
เออ บาย
ปุ้ง ดิดนูโอเคแล้วก็เฮกแล้วก็เรียนตีใหม่แล้วก็เฮกใหม่อีกรอบนึงแล้วก็ยิงตุ้มโอ้ยโอ้โหบ้าเอ้ยตายอยู่โอ้โหโดนยิงกลับว่ะเอาว่ะศึกยิงกลับว่ะ
ขัดกันยิงไง
เอาว่ะ เออผัดกันยิงคนละทีอุ้ยแบบคาวบอยดวลปืนอะไรเงี้ยโอ้โห โอ้โห มันโหดจริงนะ โอ้โหเอาว่ะ เอาว่ะวิเชแท็กว่ะวิเชแท็กโอ้โหโดนเฮกเฮกรัวๆระนาวเลย ยังไงต่อดี จังหวะนี้เดวลเลอร์ให้ตีด็อกเตอร์ข้างหลังเข้าโอ้โหแล้วยังไงต่อฟินโดนเกิด ฟินยิงกลับมาได้
โอ้
ฟินยิงฟรีอยู่วินวอล์กเดินเข้ามาจังหวะนี้จะไงตีเอเซียเอเซียมีเขียวเขียว้อ๋อแล้วฮุกไม่โดนแต่ก็ยังยิงได้อยู่ดีโดนซูมไปซูมแล้วเป็นซูมเป็นเวท
ย โอ
เดี๋ยวช่วยเพื่อนโอเคไปมัน โอเค ช่วยเพื่อนแล้ว stun โอเค โดน Pyromancer ยิงมัน ยิงมันแล้ว end ได้เลยไหมโอ้โหจังหวะนี้ใครจะเป็นคนพูดโดนยิงโอ้โหแล้วผมโดนเฮกด็อกเตอร์บิงไม่เฮก เร็วๆดินูมันก่อนแล้วค่อยเฮกมันได้ยิงตุ้มยิงเอ็นเร็วจังหวะนี้แหละมันตายหมดเลยโอ้โหผมยังไม่อยากตายเลยยังไม่อยากตายเลยอ๋
โอ้
อ เอ้ยแต่เพื่อนเรากำลังเอ็นอยู่
โอ้ยเขาโดนเย็ด
เดี๋ยวนะโดนยิงหรือเปล่า
โดนเฮกเขาบอกว่าโดนเฮก
อ๋อโอเค เข้ามาเร็วจะเอ็นดิ
โอ้
เร็วตีบ้ามัน
เดี๋ยว
ชนะจนได้ ตึงชิบเป๋งสกอร์เป็น
ไม่แต่เขาว่า
130-101นะครับ หาพูดอะไรนะ
มันเยอะไปเปล่าวะบ๊ายบายบาย บายบายจ้าบายจ้า
bye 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 ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะก็นั่นแหละ bye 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 ลาก่อนครับ bye